สวัสดีครับสุรศิลป์พาโชคมินิพารวยนำพี่น้องมาตามแนวทางปู่ธุดงค์ปลดหนี้นะครับ หรือปู่กลางนานะครับ งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคมนะครับมาพี่น้องมาไปฟังน้ำกันนะครับ ว่าปู่สิมีแนวทางตัวใดให้พี่น้องไปปลดหนี้งวดวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้นะครับ เอาไปฟังน้ำกันเด้อพี่น้อง
เจ็ดแปด เก้าเจ็ดเก้ามันออก เรื่องรางวัลผมเลย รางวัลที่ รางวัลรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่สองที่สามออกรางวัลที่สาม รางวัลใกล้เคียง รางวัลใกล้เคียงถูกหมด
ถึงวันที่หกโอ้
รางวัลที่เท่าไหร่บุญนี่ รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่ สองที่สาม รางวัลที่หนึ่งที่สองที่สาม นี่นี่เขียนเลย
เลขสามตัวมีมีตัวใดก่อนปู่
เห็นแล้วก็
วันที่สิบหกตุลานี่มีตัวใดแน่ปู
นี่เขียน
ตัวใดล่ะปู่
นี่เลยเขียนได้เออเขียนบ่
อ่านสู่ฟังแหน่ปู
ตัวอีหยังล่ะ เอ้าปู่ตัวใดครับปู่
เขาเขียนแล้วก็นี่จะเขียนแล้วก็คนอ่านกัน
เมนวดไปเอาเดี๋ยวเนี้ยมาเขียนอยู่ ให้ปู่อ่านซะก่อน
เขียนแล้วก็
มีตัวใดแน่ปู
ผมสิลอกตาม
เขียนแล้วก็จะอ่านให้ฟัง ความเมาแล้ว
ถึกแค่เนาะปู่งวดนี้ก็ได้
ถือคือก่อน
ถือคือเก่า เฮ็ดจังได๋ก็ถึก
ถือบุบนกันล่าง
บ่บุญกะล่างเอ้า เลขปู่มีศูนย์บ่ครับงวดนี้
เลขเจ้า
ครับ
ว่าจังไว้ส่งศีรษะไปสวรรค์อยู่ดีบ่มีศูนย์
ย่านบ่มีศูนย์อยู่
มีอยู่มีตัวเดียว
บ่
บ่มีได้เฮ็ดบอกคักบอกแน่เพิ่น แต่บ่เสียบ่ได้วิชาเนี่ย จ้างบ่ถือ ฟังแต่ว่าตามสรุปก็ให้คุบคุบไว้พุ่นนี่ มันบินเฮีย
ปู่ธุดงค์
โลกจิตนี่
ที่นี่
นี่จะปีศาจแนวที่นี่
แม่น
พาลงยีปีนี้จังได๋
แม่น
ไม่ได้ไปเส้นเด็กคือเขาไหม
แม่น
นี่แต่ว่าโปรดตัดตอนนี้
เอาปลดหนี้คือเก่าเนาะปู่
ปูกดนี่
ซื้อหลายปานใดปู่มันจังสิได้ปลดหนี้
คือห้าบาทสิบบาทไม่ได้ปลดแล้ว
ห้าบาทสิบบาทบ่ได้ปลดมีตัวใดแน่ปู่สามตัวมีตัวใดครับ ปู่มีวิ่งบ่ครับปู่
อ่า เขียนแล้วก็จะบอกเรา
อยากให้ปู่อ่านสู่ฟังกะบ่อ่าน
เขียนให้เราเกินอาจารย์เด้อ
บ่
อ่านก็คือคนเนาะ
เขียนให้ก่อน
ต้องเว้าเตียงสู่ เอฟ ซี ฟังแหล้วปู่
ชุดนี้ได้มาจากไหนปู่ฝันบ่ครับ
บ่ฝัน
ไม่เขียนเอาในสมุด
เขียนเอาอยู่กับมือนี่ล่ะ
หนาวว่าย่าอยู่เมียงนอก
เลขหลักมีตัวใดนะก่อนปู
หนาว
เลขหลักเนี่ย
ครับ
มันได้สี่หาทั้งหมดเนี่ยหลักร้อยเมื่อกี้
หลักร้อยมาสี่
หลักร้อยมาสี่
อืม
สามตัวมีตัวใดนะปู
มีหกสามเก้า
หกสามเก้า
เจ็ดสี่สี่
เจ็ดสี่สี่
เลขเบิ้ลเนี่ย
เลขเบิ้ล
อืม
โอ้เลขมาเบิ้ล
อืม
เจ็ดสี่สี่ สองตัวมีตัวใดนะปู
นี่สี่สี่เนาะ
มีสี่สี่
สี่สี่ นี่ สี่สี่ห้าห้าเนี่ย
สี่สี่ห้าห้าแม่มันแหงสื่อง่ายเนาะปูเนาะ
จังบ่ได้กลับ ถ้าซื้อศูนย์ศูนย์
บ่กลับบ่ปู่
การแล้วกันซื้อศูนย์ศูนย์ยังจะได้ซื้อสิบเอ็ดอยู่เดียว
เอ้า ซื้อศูนย์ศูนย์ได้ซื้อสิบเอ็ดนำ
อืม อ้าวเจ้าคือเขียนเลขนำ
หืมมันสิออกบ่ปู่ มันสิออกบ่ครับ
มันสิคือพระบ่พระเขียนยามใดออกยามใด
บ่ ก็ลอกตามปู่ได้ล่ะ
เขียนเอาไป
แล้วแล้ว
ได้แล้วบ่
ครับ นิมนต์ปู่เว้าสู่พี่น้องฟังนะครับ
มันสิทบทวนให้ฟังก่อน
ครับ
ครับอ่าปูนิมนต์นิมนต์
เอาพี่น้องจดตาม
บ่
ปู
บ่ทบทวนตัวนี้ก่อน
ทบทวนตัวใด
เลขว่าหันได้ เลขหลักร้อยของมันได้เก้าสี่เนาะ บัดนี้เลขกัน นี่นี่มันได้เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเนาะบัดนี้หลักร้อยมาเก้ามันเก้าเจ็ดแปด
ครับ
เก้าเจ็ดเก้ามันถือเครื่องสองหลัก บัดนี้เลขตัวนี้มันมี หกสามเก้าเจ็ดสี่สี่ มีเลขสองตัวมีเก้าศูนย์ห้าหกเก้าสอง สี่สี่ เต้นไปที่เก้าสองข้างบนเด้
วันที่สิบหกนี่บ่ปู่
ที่สิบหกเนี่ย อันนี้วันที่ เลขงวดนี้ได้สี่หลักร้อยมาสี่ได้สี่ห้า สี่ห้าห้าห้า ห้าหกสามหก
มีตัวใดนะกับปูเน้นเน้น
เลขล่าง
เน้นเน้นๆมีตัวใด
สี่ห้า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 หกสามหก
เท่านี้
เลขล่างเออ
บนเดี๋ยวปู
ข้างบนมีเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ห้าหก เก้าสองสี่สี่
เท่านี้เห็นบ่ปู
อืม
ตัวนอสามใส่รถติปู
บ่แล้ว กดเงินมาซื้อ ถ้าไม่ซื้อเรียกก็มีเงินซื้ออยู่ เลขก็ทำมันเข่าทั้งสามโตว เพราะว่า
เขา
เพื่อกันมันเข่ามันเข่าเจละสองสามหมด
เป็นจุดที่เขา
ถ้ามันเข้าที่ปู
อืม
เขาเขาเขา
ว่าเดือนมกราก็จังได้ไปธาตุพนมเดือนมกรา
ปูเบอร์โทรปูใส่บ่ครับ
เขาโทรศัพท์ คอยหลงบอกว่านี่เบอร์โทรกับสู่คนมาว่าไรวะยังบอก
บ่
เราก็ไม่ได้เห็นแต่เบอร์โทรโอ้ เห็นแต่เบอร์โทรเห็นแต่รูปบ่เห็นคนมา สู่คนมาบ่เนี่ย
ปูย้ำตัวเลขอีกนะปู
ถ้าเบอร์เรียกไปแล้ว
เบิดคู่ตัวนั่นละ
หกสามหกสามเก้าเจ็ดสี่สี่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ห้าหกเก้าสองสี่สี่ข้างบน
จ้า
ข้างล่างสี่ห้า ห้าห้า ห้าหกสามหก
หมดประจำวันที่สิบหกตุลาเนาะปู
นี่เด็ก
เลข เลขออกวันพฤหัสเนาะ วันพฤหัสเลขวัน เก้าแปดหกแปดเก้าหกห้าแปดศูนย์
เลขโลกเด้อปูงวดนี้
เด่น
ธุดงค์ปลดหนี้
เพราะว่า ปัญหามันเป็นเรื่อง
เลขมีศูนย์ห้า ศูนย์หกหนึ่งสี่หนึ่งหก เลขวันมันเนาะ
อืม
นี่เลขแปดหก แปดเก้าหกห้าแปดศูนย์ เด่นไปที่เก้าสองเนี่ย
เดินไปที่เก้าสอง
อ่าลงเก้าสองเลขนี่สอง นั่นมันก็เขียนเลขบ่เบิดบ่
นี่
นั่งสิบหกบ่ มันหลายตัวแล้วทั้งมันครับ มันก็เขียนไป ไม่ได้เขียนแต่สิบหก
มันก็ละนาให้บอก
บ่ มันบ่ได้เขียนเขียนสาย ตัวก้อนมันเขียนนะ มันสิบหกบ่ได้เขียนมันเขียนไกล
ตัวเด่นสุดคือสี่ห้ากับ เก้าสอง
เด่นทุดใช้เด่นเลยเก้าสอง
ตัว
ก็วงไว้เชื่อน่ะ
ปูวงกลม วงไว้ซื่อๆบ่
จะว่าถามไป
วงไว้เห็นหยังปู
วงไว้หัวคอของมัน
บ่
ว่ามันเด่นไหมปู
เลขเด่นนี่เก้า
ตัวตัวปลดนี้ตัวใดปู
ตัวนี้กับปลดได้ว่าแต่มันออกนะ นี่เก้าสองนี่
เก้าสอง หมื่นคุณหมื่นเลยบ่ปู
มันจะซื้อซ้ำนั้นเจ้าสิรวยไว้ซื้อตัวละแสน
ตัวเด่นเก้าสองบ่ปู
ตัวละแสน บุ้ยพี่น้อง
ตัวเด่นสุดๆเก้าสองบ่
ข้างบนเก้าสอง
ข้างบนเก้าสองล่างล่ะปู
ข้างล่างหาหากับหาหก
ข้างล่างห้าห้ากับห้าหก ชุดเอาไปปลดหนี้
ชุดปลดหนี้ธกสได้อพี่น้อง ครับเป็นแนวทางของปู่ธุดงค์ปลดหนี้นะครับนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ มักกะจัดขัดกับพานถ่ายคลิปก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ